ถ้าจิตใจของเรามีความเข้มแข็ง คือรักษากำลังศีลให้ดี ทรงพรหมวิหารสี่ให้เป็นปกติ กำลังจิตมั่นอยู่ในองค์ภาวนาที่เรียกว่าสมาธิ และจิตใจวางภาระของขันธ์ห้าเสียอย่างการตายครั้งที่เจ็ด จึงได้เชื่อคนตาบอดไร้ปัญญาอย่างนั้น ตถาคตกล่าวไว้ว่านิพพานังประมังสุญญัง นิพพานเป็นธรรมว่างอย่างยิ่งคือว่างจากราคะ ว่างจากโลภะ ว่างจากโทสะว่างจากโมหะ และก็นิพพานังปรมังสุขขัง ถ้านิพพานมีสภาพศูนย์มันจะมีอะไรเป็นสุข เวลานี้เธอถึงนิพพานสภาวะของเธอศูนย์หรือเปล่า ก็กราบทูลว่าเวลานี้สภาวะอันเป็นทิพย์ไม่ศูนย์พระเจ้าค่ะ แต่ว่าร่างกายข้างในไม่ได้มาด้วยท่านบอกว่าใช่แล้วร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ร่างกายที่มันจะมีได้มันเป็นเปลือกของความชั่ว อันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นการตายครั้งที่สาม นับตั้งแต่เวลานั้นเป็นต้นมาพ่อก็ต้องติดต่อพระนิพพานเป็นปกติ เพื่อสร้างกำลังใจแบบนั้นรักษากำลังใจแบบเดิม คือว่าถึงแม้ว่าจะหายโรคมาแล้วก็มีความรู้สึกอยู่เสมอ ว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา ความชั่วที่สร้างร่างกายคือกิเลสตัณหาอุปาทานและอกุศลกรรม ในเมื่อเราออกจากร่างกายมาแล้วสิ่งต่างๆแล้วทั้งหลายเหล่านั้นมันก็ขาดกันไป ที่ตถาคตสอนไว้ในมหาสติปัฏฐานสูตรว่าจงอย่าสนใจร่างกายของเราเอง อย่าสนใจร่างกายคนอื่นอย่าสนใจในวัตถุธาตุใดๆเพราะว่าการสนใจมันเป็นกิเลสเป็นตัณหาเป็นอุปาทาน และเราก็จะทำความชั่วคืออกุศลกรรม เวลานี้ที่ผ่านพ้นมาแล้วเหลือแต่ร่างกายที่บริสุทธิ์
สมัยเยอรมันก็ดีญี่ปุ่นก็ดีอิตาลีก็ดี ที่ต้องประกาศเป็นสงครามโลกครั้งที่สอง ก็เพราะอาการถูกบีบคั้นจากโลกตะวันตก ในหลายๆประเทศที่เรียกว่าสันนิบาตชาติในเวลานั้น ทั้งสามประเทศลาออกจากสันนิบาตชาติ สันนิบาตชาติก็ต่างคนต่างบีบคั้นต่างๆหาทางกลั่นแกล้ง ถ้าไม่รบก็อดตาย มีความจำเป็นต้องรบ หมายถึงว่ายอมเสี่ยง ยอมเสี่ยงการเสียอิสรภาพการเสียประเทศจะต้องเป็นเมืองขึ้นเขากับความตาย ตอนนี้การรบความตายมันเกิดแต่เกิดเฉพาะบุคคลบางกลุ่ม ที่เป็นทหาร
เมื่อท่านเข้ามาใกล้จึงได้ลงจากเชิงหอระฆังท่านก็เสด็จประทับ บนพื้นหอระฆังแต่รู้สึกว่าไม่มีแท่นสูง มีแท่นต่ำๆเป็นดอกบัวรองรับทั้งหมดเป็นดอกบัวแก้วสวยสดงดงามมาก แล้วท่านก็มีพระบัญชาถามว่าเธออยากจะมานิพพานไหม ก็ได้กราบท่านว่าข้าพเจ้าไม่เคยคิดว่าจะมานิพพานพระเจ้าค่ะ แล้วท่านก็ถามว่าที่นี่เขาเรียกอะไร ก็ทูลตอบท่านบอกว่าข้าพระพุทธเจ้าไม่ทราบพระพุทธเจ้าค่ะ ท่านก็ตอบว่าที่นี่เขาเรียกกันว่านิพพาน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งศาสนามุสลิม เขาเป็นศาสนาที่มีความรักกันมาก บางสถานที่อย่างตอนใต้ของประเทศไทย เพราะนั้นฟังข่าวจากทางโทรทัศน์ จากท่านพันเอกณรงค์กิติขจรท่านบอกว่า พันเอกคาตดาฟี่มั้งถ้าพูดชื่อผิดขออภัยด้วยท่านเคยไปเจรจากันบอกว่าอย่าไปยุ่งกับประเทศไทยเลย แต่เขาบอกว่ารัฐบาลไม่ได้ยุ่งด้วยแต่ที่ยุ่งนั้นเป็นเรื่องของศาสนา ที่จะให้มีการแบ่งแยกประเทศไทยออกเป็นของมุสลิมส่วนหนึ่งของไทยส่วนหนึ่ง เขาหวัง4จังหวัดจริงถ้าเขายึด4จังหวัดได้เขาก็จะเอาอีก8จังหวัด ถ้า8จังหวัดได้เขาเอาอีก16จังหวัดผลที่สุดเขาก็จะต้องการยึดทั้งหมดทั้งประเทศไทย ความพอของคนไม่มีชั้นใดบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เวลานี้ศัตรูระหว่างศัตรูอิรักอิหร่านเป็นมิตรกัน อิหร่านกับก็เข้ากับอิรักไม่เห็นด้วยกับที่อเมริกาจะเอาวัฒนธรรมของเธอ มาใช้ในตะวันออกกลาง เขาถือว่าผิดกฎของศาสนา นี่เป็นอันว่าอิรักก็มีเพื่อนอีกหนึ่งประเทศคืออิหร่าน อิหร่านนี่ก็ไม่ใช่เล่นเหมือนกันหนักเหมือนกัน แล้วต่อมาจะลืมว่า สายเลือดที่ร่วมกันมาเขาอาจจะไม่ทิ้งกันนั่นคือศาสนา คนที่นับถือพระศาสนาร่วมกัน อาจจะร่วมมือกันภายหลัง อย่างนี้สงครามใหญ่จะเกิดขึ้น ซึ่งตรงกับคำพยากรณ์ของพระท่านหลังวันในปีที่ยวนแตก รวมความคำพยากรณ์ของท่านที่พยากรณ์ว่าจะเกิดที่ตะวันออกกลางก็ตรงแล้ว อย่างน้อยที่สุดก็เป็นสงครามเศรษฐกิจ เริ่มบีบรัดกันขึ้นมาการถูกบีบที่บรรดาท่านผู้ฟังและท่านผู้อ่าน รวมความคำพยากรณ์ของท่านที่พยากรณ์ว่าจะเกิดที่ตะวันออกกลางก็ตรงแล้วมันต้องเสียกันเรื่อยไปเวลานี้เราก็ไม่มีที่จะเสียแล้ว แต่ที่พูดนี่ก็ไม่ได้หมายความว่าสงครามมันจะเกิดจริง สมมติว่าถ้ามันจะเกิดตอนนี้เรื่องของศาสนาก็จะเกิดขึ้น นี่ที่พูดนี่ไม่ได้ยุให้คนสองศาสนาทะเลาะกันนะ เป็นแต่เพียงว่าท่านณรงค์ท่านบอกว่าท่านไปพูดกับนายกประธานาธิบดีของเขา ประธานาธิบดีของเขาก็บอกว่าทางรัฐบาลเขาไม่ได้ยุ่งมันเป็นเรื่องของศาสนา ทีนี้ศาสนาจะเอาเงินจะมาจากไหนก็ทราบไม่ได้เหมือนกัน ท่านบอกว่าคำว่าสงครามโลกยังไม่เกิด คำว่าสงครามโลกหมายถึงว่าทั้งโลกแบ่งกันมาสองพวกร่วมกันทั้งหมดแล้วก็ตีแต่ระหว่าง ระหว่างฝ่ายต่อฝ่ายคือตีกัน รบกัน อย่างนี้เรียกว่าสงครามโลก แต่สงครามครั้งหลังที่จะเกิดทางด้านตะวันออกกลางท่านบอกตรงว่าจะเกิดที่ด้านตะวันออกกลาง เขายังไม่เรียกว่าสงครามโลกเขาเรียกว่าสงครามใหญ่ สงครามใหญ่คราวนี้จะมีความร้ายแรงไม่น้อยร้ายแรงกว่าสงครามโลกครั้งที่สอง แต่ว่า ท่านก็ไม่ได้บอกอย่างดามุดว่าอเมริกาก็อาจจะถูกนิวเคลียร์ถ้าไม่ได้บอกไว้ คือไม่ได้ถาม รวมความคำพยากรณ์ของท่านที่พยากรณ์ว่าจะเกิดที่ตะวันออกกลางก็ตรงแล้ว ว่านะโมตัสสะสามครั้งแล้วก็ว่าพุทโธเหมือนกัน แล้วก็ให้ฐานให้ปลอดภัยอย่างนี้จะปลอดภัยจากรังสีต่างๆแม้แต่สะเก็ดของระเบิดก็หรือว่ากระสุนปืนของข้าศึกก็จะไม่มีอันตรายกับท่าน ถ้าท่านทั้งหลายมีพุทธานุสติเป็นกำลังใจ ตอนนี้เราก็มาคุยกันต่อไปนี่เรื่องคุยกันนะ ประการที่สามช่วยเหลือการงานซึ่งกันและกัน ถ้าเขาเกินวิสัยเราช่วยเขาก็จะเกิดความรัก ประการที่สี่เราไม่ถือตัวไม่ถือตน การไม่ถือตัวไม่ถือตนเป็นจะเป็นปัจจัยเกิดความรักอันนี้เป็นความดีที่พระเจ้าให้ไว้เป็นอันดับแรก ถามว่าเขาใช้รัศมีอาวุธเคมีใช้รังสีต่างๆก็ขอตอบว่าเป็นเรื่องเล็กๆประเทศไทยไม่ต้องหนักใจของบรรดาท่านพุทธบริษัททุกคน ยอมรับนับถือความดีของพระพุทธเจ้าไว้ คือหนึ่งทานการให้ ให้มีการสงเคราะห์ซึ่งกันและกันเข้าไว้สร้างความรักขึ้นไว้อย่าสร้างศัตรู การให้ทานนี่เป็นการทำลายล้างศัตรูไม่เกิดศัตรูขึ้นมา เพราะเราบุคคลผู้รับยอมรักบุคคลผู้ให้ รายการที่สองปิยวาจาพูดดี พูดในคนที่รับฟังมีความสุขจากคำพูดของท่าน เขาก็จะรักเรา เมื่อเขารักเราเราก็มีความสุข
ว่าชีวิตนี้มันต้องตายและอาจจะตายวันนี้ก็ได้อาจจะตายเมื่อไรก็ได้ ตายเมื่อไรก็ช่างเราจะประกอบเฉพาะความดี การประกอบอาชีพจะไม่มีการเบียดเบียนใครทั้งหมด จะหากินโดยการสุจริตธรรม เท่านี้ก็ใช้ได้
แต่ตอนนี้ขอทิ้งท้ายไว้นิดว่าตีเล็กมีนะ ตีใหญ่ได้ไม่มีมีแต่ตีเล็กก่อกวน สงครามก่อกวนจะมีเป็นของธรรมดา ทางนี้ก็ต้องเชื่อความสามารถของรัฐบาลและทหารตำรวจ เราสามารถจะควบคุมความสงบสุขไว้ได้ เหตุต่างๆจะเกิดขึ้นจะไม่พ้นวิสัยของรัฐบาลและเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจจะสามารถปราบปรามได้ การสงครามคราวนี้เขาจะใช้อาวุธเคมีบ้างจะใช้นิวเคลียร์บ้าง จะใช้นิวตรอนบ้าง อาวุธทั้งหลายเหล่านี้น่ากลัวจริงๆแต่สำหรับความรู้สึกของผู้พูด ไม่มีความรู้สึกกลัวเลย เพราะว่าพระพุทธเจ้ามีความศักดิ์สิทธิ์ ของของท่านทุกชิ้นที่ผลิตออกมา กันรังสีต่างๆได้ทั้งหมด ของนั้นจะขอบอกไว้เป็นในๆเอาตรงๆเลยก็ได้คือพุทธานุสติ นั่นคือนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ แล้วก็ภาวนาไว้ว่าพุทโธ เวลาหายใจเข้านึกว่าพุทเวลาหายใจออกนึกว่าโธ ก่อนจะออกจากบ้านตื่นขึ้นมาใหม่บูชาพระก่อนภาวนาว่าพุทโธก่อน อธิษฐานขอความปลอดภัย หรือว่าถ้าทำอย่างนี้ยังไม่เกิดความมั่นใจก็ของที่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงทำไว้ ติดไว้กับร่างกายแต่ต้องอาราธนาทุกวัน ว่านะโมตัสสะ3 ครั้งแล้วก็ว่าพุทโธเหมือนกัน แล้วก็อธิษฐานให้ปลอดภัยอย่างนี้จะปลอดภัยจากรังสีต่างๆแม้แต่สะเก็ดของระเบิดก็หรือว่ากระสุนปืนของข้าศึกก็จะไม่มีอันตรายกับท่าน
หลังจากนั้นก็ตั้งใจยอมรับนับถือพระพุทธเจ้า การยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าก็เราก็นับถือกันอยู่แล้ว ตอนนี้ถ้าให้ทำกรรมฐานเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน คำว่าพุทธานุสติกรรมฐานให้นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ในเมื่อมันยังไม่ตายการประกอบอาชีพทุกอย่างในความสุจริตไม่คดไม่โกงเขา ไม่ฆ่าสัตว์แต่ชีวิตเราทำให้มันมาก รวบรวมทรัพย์สินไว้ให้มากตามกำลังที่พึงทำได้ เผื่อว่ายังไม่ตายจะได้มีกินมีใช้ หรือป่วยไข้ไม่สบายความตายยังไม่ถึงก็ต้องรักษา ถึงความตายยังพึงเข้ามาแต่มันยังไม่ตาย เราก็ต้องรักษาเพื่อเป็นการระงับทุกขเวทนาทางร่างกายและจิตใจ
รวมความว่าการปฏิบัติประกอบอาชีพที่ต้องทำ อย่างอื่นจะไม่มีก็ไม่เป็นไรไฟของเรามีน้ำมันของเราถูก อุตสาหกรรมของเราลงทุนถูกเพราะน้ำมันถูกเราจะขายต่างประเทศได้ดีระยะนั้นประเทศไทยจะรวย ไทยจะเป็นมหาเศรษฐีถ้าสงครามโลกเกิดขึ้นท่านจะดีใจเพราะนาท่านไม่ได้ขาย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะข้าวของท่านที่ออกมาราคามันแพง มันจะขายได้ดี ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะแพงกันหมดดูสงครามโลกครั้งที่สอง ครอบครัวใดยังไม่เคยมีเงินล้าน ครอบครัวเล็กๆประเภทนั้นจะมีเงินล้านใช้ ที่ได้มาอย่างนี้เพราะว่าเรามีกำไรจากสงคราม แต่เราไม่อยากให้เกิดสงคราม